สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ มาถึงห้องที่สำคัญอีกห้องหนึ่งที่บางบ้านอาจเป็นห้องที่สำคัญมาก เพราะว่ามีการใช้งานอยู่ตลอดทั้งวัน บางบ้านอาจแทบไม่ได้ใช้งานในห้องนี้เลย แต่ว่ายังมีความจำเป็น เพราะเป็นแหล่งพลังงานของทุกคนในบ้าน ห้องครัวค่ะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของแต่ละบ้านที่ขาดไม่ได้ เพราะเป็นสถานที่ประกอบการที่จะหล่อเลี้ยงคนทั้งบ้าน หรือหากไม่มีการประกอบอาหารก็จะกลายเป็นที่เก็บอาหาร หรือสถานที่วางเครื่องมือในการกินอาหาร บางบ้านอยู่อาศัยแบบคอนโด ห้องครัวอาจไม่ถูกแยกเฉพาะ แต่จะถูกจัดเป็นโซนจัดเตรียมอาหาร ซึ่งกิจกรรมหลักๆในพื้นที่นี้นะคะ ก็คือการประกอบอาหาร กิจกรรมรองคือการจัดเตรียมและจัดเก็บอาหาร ดังนั้นนะคะ สิ่งที่จะมีในพื้นที่นี้ก็จะมีทั้งในส่วนของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง และบรรจุภัณฑ์ที่มีระยะเวลาการใช้งานมากกว่าหนึ่งครั้ง รวมถึงภาชนะที่คนมักเข้าใจว่าเป็นบรรจุภัณฑ์มาที่บรรจุภัณฑ์ใช้ครั้งเดียวทิ้งกันก่อนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนมักจะนึกถึงพลาสติก เพราะเป็นกระแสสำคัญในขณะนี้ว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อม แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ยังมีบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอีกหลายประเภท ทั้งแก้วกระดาษกระป๋องหรือกล่องเครื่องดื่ม ซึ่งนอกจากนิยามโดยหลักเนี่ยพบว่าหมายถึงบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุสินค้าที่ใช้ในคราวเดียวกัน แล้วหมดหรือว่าบริโภคในเวลาสั้นๆ อย่างเช่น นม เครื่องดื่ม ขนม อาหาร เป็นต้น เนื่องจากกระทบกับคุณภาพของสินค้า จากนั้นนะคะก็จะทิ้งไปจากครัวเรือน แต่ในความเป็นจริงนะคะ บรรจุภัณฑ์ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยจะไม่ใช่ปัญหาสิ่งแวดล้อมเลย หากผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรมในการจัดเก็บบรรจุภัณฑ์ การใช้งานโดยการคัดแยกและนำกลับมารียูสหรือว่ารีไซเคิล ซึ่งบรรจุภัณฑ์เหล่านี้นะคะ มักจะกลายเป็นบรรจุภัณฑ์หมุนเวียน บางคนอาจจะนึกแย้งในใจว่า อ้าว แล้วทำไมถ้าทิ้งรวมแล้วจะเอาแยกในภายหลังไม่ได้ หรือการเปลี่ยนพฤติกรรมจะช่วยได้จริงเหรอ หากท่านฟังพอดแคสต์ของเรามาถึงตอนนี้นะคะ อย่างต่อเนื่องนะ มีหลายตอนที่เรานำเรื่องการแยกขยะของชาวเมืองเอบินะ ประเทศญี่ปุ่นนำมาเล่าให้ฟัง ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า คนญี่ปุ่นแยกขยะทิ้งตามวัน หมายความว่าแค่แยกตามประเภท ลงและนำไปทิ้งในวันที่กำหนดแต่ในรายละเอียดแล้วนะคะ บางประเภทที่ทำได้แบบนั้น แต่บางประเภทจะมีรายละเอียดที่ต้องเพิ่มขึ้น อย่างพลาสติกที่ใช้อาหารเนี่ยชาวเอบินะก็ต้องล้างทำความสะอาด และตากให้แห้งก่อนนำมาทิ้ง เพื่อให้สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เพราะหากไม่ทำเช่นนั้นนะคะ พลาสติกที่เปื้อนอาหาร ชาวเมืองเอบินะจะต้องแยกทิ้งเป็นขยะทั่วไปที่มีค่ากำจัดขยะ เพราะต้องใส่ในถุงที่หาซื้อจากร้านในพื้นที่เท่านั้น และค่าถุงที่ขายไปก็จะถือเป็นเงินค่าธรรมเนียมในการจัดการขยะ แตกต่างจากพลาสติกที่ล้างทำความสะอาดและตากให้แห้ง จะสามารถนำไปทิ้งโดยไม่มีค่าใช้จ่าย หลายคนอาจมองว่ามีเพียงแค่ชาวญี่ปุ่นที่ทำได้นะคะ เพราะว่าความมีวินัย แต่จริงๆแล้วคนไทยเราก็ทำได้นะ หากเริ่มที่จะทำ จำได้ว่าเคยมีผู้เข้าโครงการกับสถาบันเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ที่แยกขยะอย่างละเอียดกล่องนมก็นำมาตัดและแบะออกนำไปล้างตากแห้ง และมัดรวมมาบริจาคที่ห้างเพื่อทำหลังคาเขียว ส่วนถุงเนี่ยพี่แกก็เข้าแยกเข้าไปล้างก่อนนำไปส่งที่ศูนย์รวบรวม ทั้งที่คนคนนี้ก็ทำงานในออฟฟิศแบบคนทั่วไปนะคะ ไม่มีแม่บ้าน ไม่มีคนงานที่จะทำหน้าที่แทน เขาเจียดเวลาวันละนิดเพื่อแยกสิ่งเหล่านี้สะสม เพราะการล้างสะอาดก็เท่ากับเป็นการยืดอายุของขยะให้อยู่ในบ้านได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มา talk เรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ